โย อะไร
What is this stuff?
เฮียอะไรล่ะเนี่ย
I'm a vegetarian, and even I find it gag-worthy.
แล้วทำไมมัน มีแต่อะไร
Mmm, splug au gratin.
หนอน
When I was with the plumbers, we genetically crossed a slug with a Brussels sprout.
หนอน ปู่ทำ หนอนให้แดกแล้วเนี่ย
Now, they didn't make much of a bioweapon, but you won't find a better source of vitamins.
ตอน นี้เหมือนจะบอกว่า
You feed your own grandchildren some 30-year-old failed genetic experiment for dinner?
ปู่ เอาหนอน หรือหอยทากหรืออะไรมาให้แดกเนี่ ย
There is just so much that is wrong with that.
แต่ตัวเราไม่สนใจนะ
Gwen, stop! Don't eat that!
เวนเดี๋ยวดูนั่น
Oh, no, Ben. This time I'm wise to your tricks.
อ้าวไม่รู้ซะแล้วเกวน ว่า
For once, you're gonna finish your vegetables.
ไม่ใช่ลุงไม่ปู่ ไม่ใช่
Not if they finish us first.
ปู่ ตัวเหี้ย สวัสดีครับผม DarkHeart แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ben 10เนี่ยครับ จาก part ที่แล้วเราต่อยเควินเพื่อนรักเราไปนะครับแล้ววันนี้เราจะต้อง มากู้โลกด้วยกับ กู้โลกจากที่ มีหนอนเอเลี่ยนจากมิติเนามาทำให้ โลกเราเปลี่ยนไปเป็นโอ้ย อุ้ยมันชนว่ะ ชนว่ะ เจ้าสีห้าวเหรอห้าวเหรอ รู้จักโคอาร์มบัวนอง เอาโยนหินใส่ ปลดโยนหินให้เดอะวิชเชอร์ อันนี้ขอเป็นเบนแล้วกัน เดี๋ยวติด หมุนติ้วเข้ามาไอ้น้อง เอาต่อยไม่โดน แต่ที่เหลือโดนนะ ตอนหมุนนะโดนนะเอามาดี โอ้ชิด ซัดไป ซัดไป จัดมาสามเหลี่ยมรัวๆ มาสิวะมาสิวะ มีแค่นี้เองเหรอ เดี๋ยวจะมีมากกว่านี้อีกแน่เฉย ไม่มีอะไรไปกันต่อ โว้วโว้วโว้ว เอา ต้นไม้นี่มันอ้า ว้าย What? โอ้เมื่อกี้ฝันไปไม่มีอะไร สงสัยอะเหนื่อยเมื่อกี้เหนื่อย นอนกลางวันแล้วตื่นมานอนไม่เต็มที่ครับเลยเหนื่อยขอเวลาสักครู่นะ เอาโอเคมาต่อกันเลยเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้า สายเข้าเลยต้องขอเวลาแล้วไป รู้อุ้ยเชี่ย ใครเป็นลูกกลัวรูนะครับปิดตานะครับซึ่งผมคือหนึ่งในนั้นครับที่จะไม่ปิดตากูเอ้ยเดี๋ยว เนี่ย ถึงไม่อยากใช้ Accelerate อย่างนี้แหละเร็วเกินเร็วจนคุมไม่อยู่อะ แต่เขาที่จะไม่พลาดเขาที่จะไม่พลาด แหมถ้ามันทิ่มตูดเรานี่น่าจะตูดแหกแน่นอน ปึ๊บ ว้า ไม่มีอะไรขึ้น กระเตาะไม้ เหมือนจะได้ยินเสียงบางอย่างชัดเจน โอ้ย มาหมุนหมุน เสยตูดโอ้ย เสยแม่งไปดิโอ้ยเฮ้ยเจ็บนะเจ็บนะ กระเทาะไม้เอาเลือดต่อไม้เอาเฮือเว้ยเด้ย เอ็กซเรย์สู้ไอ้พวกนี้ไม่ไหวอะ ถ้ามันเป็นไม้เราก็ต้องเป็นไฟ เออ ครับอ้าว ครับเปี้ยวเปี้ยวโอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ยมันหยุดการโจมตีโอ้ หยุดการโจมตีของเราได้เหรอ แล้วคงต้อง spam skill แล้ว ถ้ามันจะโอ้ย ถ้ามันจะหยุดเราได้อย่างนี้ อะ แค่นี้เหรอวะ น้อยจังนะโอ้ยน้ำ มัวแต่เดินพูดไม่ได้มองพื้น เอาขึ้นไม่ถึงอีก ไม่เป็นไร เป็นฮิตบาร์ขึ้นไป เอ เก็บโอเค โออาร์มกับแคนนอนบอล เว้ยเดี๋ยว texture ข้างหลังวะที่มันเป็นกิ่งไม้มันขยับได้ด้วยเว้ยดูดิ ปึ๊บขึ้นไป เฮ้ยเฮ้ยอ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยพลาดอย่าเดียว ดูแล้วปู่ดูแล้วปู่ ซูโม่สแลมเหมอ เฮ้ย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  รู้ว่าจะมี Illusion Wall กันไว้ให้เราไม่มี เดี๋ยวนะเอ๊ะตรงนี้มันจะขึ้นได้เหรอ ไม่ คิดเอง ไม่เป็นไรฉันวันนี้เรา ตรงยาวๆ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เอ๊ะไม่เอาไม่สำรวจดีกว่า มาอ่ะ โอ้ย ทุก ทำให้มึนจากนั้นเราก็ซัดไปดี ซัดไปดี Come on man ไอ้พวกจิ้งจกพืชเดี๋ยว ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย what the fuck ตัวอะไรแมน โอ้ยโอ้โหแม่งทิ่มกูแรงเหลือเกินปูดไปดี ถ้าเป็นต้นไม้ก็ต้องแพ้ไฟนะเฮ้ยเดี๋ยวมันปาระเบิดด้วย เฮ้ยโอ้ย เอาสักปูดไปล่ะไอ้สักปูดไปล่ะ ถึกกันเนี่ยโอ้ยถึกกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล่วงไปน้อง โอ๊ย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 ชิบหายแล้วกู เอ้ยหลบหลบหลบยังโอ้ กัดโต้กูอีกเหรอ นี่ขนาดอยู่ห่างกันนะจับโยนโอ๊ย ไม้ต่อยหน่อย ควักหิน เข้าหน้าไปดิอ้าวเดี๋ยวอะไรอะ เข้าหน้าไปดิ เอาให้ทุกตัวเอาคนละหมัดไป อ้าว โดนสามเหลี่ยมหมัดเดียวร่วงเลยเหรอ หมุนไปหมุนไปหมุนไปเอาไม่เป็นไรดึก งั้นก็จัดมา อ๋อแม่งจัดให้กูจริงด้วย ขอเติมเลือดก่อนขอเติมเลือดก่อนโว้โว้โว้อะไรอะ ชิบหายชิบหายโว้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  ระเบิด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  โอ๊ยเดี๋ยวแม่งเล่นท่า โอ๊ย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 ชิบหายแล้วกู เดี๋ยวไอ้นี่ยังไม่ตายเลยให้กูไปต่อแล้วเหรอ สักครู่นะสักครู่นะสักครู่นะ จับโยนอ้าวติดกำแพง แล้วก็ซัดต่อเลย มา เฮ้ยเหี้ย เกือบแทงตูดแล้ว เกือบโดนแทงตูดแล้ว เฮ้ยอย่าตกออกไปครับโอ้ตกละทันละ ใกล้ๆ เออทำไมถามพวกนี้มันถึงมีระบบกลไก ใช้ได้วะหรือว่าเคยเป็นประตูมาก่อน ประตูเลื่อนอะไรอย่างงี้ปะเลยเป็นเปิดปิดได้ โอ้โห ไม่ใช่ตัวเดียวด้วย ตัวชน ตัวชนโอ้ยตัวชนกับตัวใหญ่มาซัดเลย เป็นระยะห่างเป็นระยะห่างแล้ว ป่าโอ้ย ซัดดิ ถ้าจะใช้โฟอาร์มบ่อยก็ไม่แปลกเลยนะด่านเนี้ยโอ้ย เติมเลือดขอเติมเลือดโอ้โหไม่เอาไม่เอาเอาโอ้ไม่เอา recharge สิ โอ้ยเอาเลือดเอาเลือดเอาเลือด โอ้โหเอาเลือดไม่กูเลือดเขียวซะด้วย ว้าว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนเก็บไอ้นี่ก่อน พอไอ้นั่นตายแล้วค่อยมาเอาไอ้นี่ต่อไม่จบอีกว่ะ อ้าว เอาก็ได้สามเหลี่ยมหมดแล้ว เห็นบอกแล้วกันนะ คอมอนนั้น มา ไหนๆแค่ได้บอกก็ได้ทาแล้วเอาขอสักหน่อย เข้ามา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  ปืน burn ยางนะ burn ยางอันนี้ burn ยาง มาดิวะ โดน burn ยางใส่ไปดิล่วง เอา burn ไปอีกดิล่วง come on man ขอซัดให้มันหนังใจหน่อยดิวะ มาดิวะ เบิร์ดยางเบิร์ดยางนะเบิร์ดยางล่วงเก็บเลือดเก็บเลือด โอ้โห เบิร์ดยางโอ้โหอันนี้ไม่โดนไม่เป็นไรเลย โอ้โหอ้าว เอ้า โดนเบิร์ดยางอะตายไวชิบหายเลย ไม่เป็นไรขึ้นไปตายไวก็ดี จะได้ไม่ต้องเสียเลือดเยอะอุ๊ย กาซูเหมอสแลมเหมอ ปึ้งเรียบร้อยเอาเฮ้อ ฉันปิวเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ๊สองรูเลยเหรอ ต้องคือผมต้องลากหลบใช่ไหม ไม่งั้นโดนแทง อ่ะฮะหนึ่งรู มันก็ เข้าใจได้ ฟิว โอเค โล่งของเยอะ แต่ไม่มีนะ เหมือนจะมีนะแต่ไม่มีแหม เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยได้การ์ด3ใบป่ะเนี่ยด่านนี้ โอ้ เหมือนจะการ์ด3ใบนะ อันนี้มันอะไรวะเหตุเหรอ ไอ้นี่มันเห็ดหรือเปล่าวะยี่ทำไมเห็นแล้วยี่หยีไงไม่รู้ ก็อยากจะมองด่านนี้เคยเล่นแล้วรู้สึกเขียวๆอยู่เหมือนกันนะเขียวแบบเขียวจะอ้วกอะ โอ้ยโดนแทงตูด โอ้ย ดูดให้หมดแล้วก็เป็นคานอนบอล พุ่งขึ้นไป วิวอุ้ยเอา เดี๋ยวเหมือนจะโอ้โหชิบหายเปิดยาง โอ้โห เวน เจอสองตัวลุมแล้วมันเป็นอย่างนี้เอง สักครู่นะสักครู่นะ เปิดยางอะไรวะ เอาซัดด้วยสามเหลี่ยมต่อล่วงไปดี ก็ต้องบอกเลยว่าขอเล่นกับตัวใหญ่ก่อนแล้วกัน เล็กๆไว้ที่หลัง ล่วง เหมือนว่าจะมันนะเหมือนว่าจะมันนะไอ้กูเนี่ยมัน เอา เบิร์นยางมาเลยขอเล่นกับตัวใหญ่เฮ้ยลบ ชิบหายเอาไปเป็นไรจะล่วงละ เก็บเลือด เอากูจะเอาเลือด ให้รีชาร์จ เอาซัดแม่งนะ ซัดมัน โดดทุบหน้า เบิร์นยางเอา ไปต่อ ยังไม่จบยังไม่จบยังไปต่อได้ยังได้ไปต่ออะไรกูวะ เอ๊ะมันเยอะมากเลยนะ เอ๊ะเสียงแหละ เสียงแหละ เสียงแหละแวบแวบแววมา โอ้โห โอ้โห โอเคไม่มีปัญหา นึกว่าจะมีปัญหา เขาบอกให้เราทำให้หมด มันจะติดแล้วก็ให้เราพุ่งมาทางนี้ พุ่งไกลเหมือนกันนะ แต่จริงๆก็ไม่ได้ไกลอะไรเลย เพราะมันเป็นช่วงที่ว่าต้องพุ่งไกล โอ้ยจน เอ้ามาใส่กันเองซะแล้ว โอ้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  ชิบหายละโอ้ยหลบ หลบ เวน ไปล่างไปล่างไปล่างเกือบกู เอา มาดิวะทุบหน้าแหกหมดอะแล้วก็ตบให้ เตะลอย ทุบหน้าแหก เตะลอยแล้วก็ทุบหน้าแหก เบิร์นยางจัดไปต่อ ยังเมินอยู่ใช่ไหมยังเมินอยู่ก็เจอ ไม่นี่ไม่เมินไม่เมินก็โดนอยู่ดีอ่ะมึนไม่เมินมันก็โดนหมดอะ ทุบหน้าแหก ไม่เหมือนทุบนะมันเหมือนกับโดดทุ่มมากกว่า อ้วนผิวรู้จักเปล่า โอ้ยเอา อ้วนผิวรู้จักเปล่า เบิร์นตายเยี่ยม14 นาที โห14 เท่านึง14 จุดอีก1 วิ
Well, I finished all the yard work.
ครับ
Now where's my reward?
จากการเสร็จแล้วครับหลูปู
They've reported another alien plant outbreak in Seattle, but don't worry, you'll have at least an hour to eat before we arrive.
เหรอ อ้าว
If this is a reward, I'd hate to see the punishment.
นึกว่าจะรอดแต่ก็ต้องได้กินต่อ